สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR Motor ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ รถใหม่รถเด่นรถแรงรถคุ้มรีวิวจริงเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายก่อนตัดสินใจซื้อวันนี้ SR Motor จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถเนเกตไบรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Yamaha FZ 900 รถสปอร์ตเนเกตรุ่นใหญ่ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในกลุ่มคนรักบิ๊กไบค์ด้วยภาพลักษณ์ที่ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยกระดับขึ้นอีกขั้นสำหรับ Yamaha FZ 900 ปี 2026 คันนี้ถือเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญของตระกูล FZ ที่เน้นความแรงควบคุมง่ายและใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ดีไซน์ภายนอกมาในแนว Aggressive Naked Street Fighter ไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์คู่ทรงเฉียบไฟ DRL โค้งรับกับแฟริงหน้าเส้นสายตัวรถคมชัดตั้งแต่ถังน้ำมันไปจนถึงท้ายรถ ถังน้ำมันถูกออกแบบให้กระชับแต่จุได้มาก นั่งหนีบถังได้มั่นคงเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนในระยะทางไกล แฮนด์บาร์กว้างควบคุมง่ายตำแหน่งท่านั่งไม่ก้มมากทำให้ขี่สบายกว่ารถสปอร์ตเต็มรูปแบบ แต่ยังคงอารมณ์สปอร์ตดุดันตามสไตล์ FZ เครื่องยนต์ของ Yamaha FZ 900 2026 ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 890 cc DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำพัฒนามาจากพื้นฐานเครื่อง CP4 ที่ปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นและลื่นไหลกว่าเดิม ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 120 แรงม้าแรงบิดจัดตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบปลาย การตอบสนองของคันเร่งไวแต่ควบคุมง่าย เหมาะทั้งมือใหม่ที่อัปเกรดขึ้นมาขี่บิ๊กไบค์และผู้มีประสบการณ์ที่ต้องการความมันในการขับขี่ ระบบเกียร์ 6 สปีดมาพร้อม Quick Shifter แบบ Up และ Down Shift ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างต่อเนื่องไม่ต้องกำคลัตช์เพิ่มความสนุกและความสปอร์ตในการขับขี่ ระบบ Clutch Assist and Slipper ช่วยลดแรงกระชากขณะ change เกียร์ลงแรงแรงเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ช่วงล่างของ Yamaha FZ 900 2026 ด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับแบบปรับได้จาก KYB ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบ link type ปรับพอ preload และ rebound ได้รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองทางโค้งและทางไกลได้อย่างมั่นใจเฟรมตัวรถเป็นแบบ Diamond Frame ที่เน้นความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบาทำให้การควบคุมรถเป็นธรรมชาติเข้าโค้งนิ่งและแม่นยำระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสคู่หน้าขนาดใหญ่ พร้อมคาลิปเปอร์เรเดียนเมาส์จาก Brembo ด้านหลังดิสเดี่ยวพร้อมระบบ ABS แบบ Cornering ABS ที่ทำงานร่วมกับ IMU 6 แกนเพิ่มความปลอดภัยขณะเบรกในโค้ง หน้าจอแสดงผลเป็น TFT สีขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องเกียร์โหมดการขับขี่ระดับ Traction Control ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Yamaha Y Connect สามารถดูการแจ้งเตือนสายเข้าข้อความและข้อมูลการขับขี่ผ่านแอปได้โหมดการขับขี่มีให้เลือกหลายโหมด เช่น Sport Street Rain และโหมดปรับแต่งเองเพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์การขี่ของผู้ขับขี่ ระบบความปลอดภัยอื่น ๆ ที่ให้มาใน Yamaha FZ900 2026 ยังมี Traction Control แบบปรับระดับได้ Wheelie Control Cruise Control สำหรับการเดินทางไกล และระบบ Engine Brake Control ที่ช่วยควบคุมแรงหน่วงของเครื่องยนต์ทำให้ขี่สนุกและปลอดภัยมากขึ้น ล้ออัลลอยน้ำหนักเบาใส่ยางสปอร์ตขนาดใหญ่ เพิ่มการยึดเกาะถนนทั้งทางแห้งและทางเปียก เสียงเครื่องยนต์ของ FZ 900 ให้โทนดุดันหนักแน่นตามสไตล์รถสี่สูบเสริมอารมณ์สปอร์ตทุกครั้งที่บิดคันเร่ง สำหรับเรื่องราคาของ 2026 Yamaha FZ 900 ในตลาดประเทศไทยคาดว่าจะเปิดตัวด้วยราคาประมาณ 459,000 ถึง 489,000 บาทขึ้นอยู่กับสเปคและออปชั่นในแต่ละรุ่น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ เทคโนโลยีและแบรนด์ยามาฮ่าที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงเกินไป หากคุณกำลังมองหารถเนเกตไบค์ขนาดใหญ่ที่ขี่ได้ทุกวัน แรงพอสำหรับออกทริปมีเทคโนโลยีทันสมัยและดีไซน์ที่โดดเด่น Yamaha FZ 900 ปี 2026 คันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ใครที่ชอบความแรงแบบสุภาพขี่สนุกแต่ไม่ทรมานร่างกายรถรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของ 2026 Yamaha FZ 900 จากช่อง SR Motor ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง SR Motor เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารวงการมอเตอร์ไซค์แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ